ทุกๆคน ครอบครัวของทุกคนเป็นเหมือนเราไหมครับ ที่แบบว่าเช้าตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่รู้จะกินอะไร เบื่อ กินนั่นกินนี่ก็เบื่อ สำหรับวันนี้เราก็มีเมนูแล้วนะทุกคนนะ นี่ ตอนนี้แม่ครัวกำลังเด็ดต้นหอม เพื่อที่จะไปทำอะไรแม่ครัว
แกงหน่อไม้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
ใช่ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ต้องใส่ต้นหอมหรอก แต่ว่าของมันมี
ของมันมีก็อยากใส่ใช่ไหม
ใช่ มันหักหมดแล้วเสียดาย
มันโดนลมมันเลยหัก มันไอ้นี่ด้วยแหละ คือต้นหอมของเรานี่มันกรอบ
กรอบจริงไง
ฟังเสียงเวลา
นึกว่าไอ้นี่เถอะ หมูกรอบเถอะ
มันกรอบมันเลยหัก
หักหมด เสียดาย เราก็เลยจะเก็บเอาไปใส่
ถ้าเป็นของบ้านอื่นมันก็จะเป็นเหนียวๆนะ แต่อันนี้มันกรอบ กรอบจริง กรอบเยอะเลยแหละ เนี่ยมันถึงได้หัก
นี่ออกดอก
ออกดอกด้วย ต้นหอม
เอาดอกไปใส่
หอมออกดอก เพราะว่าหอมออกดอกแล้วต้นมันจะตายจริงๆไหม
ไม่รู้ ไม่เห็นมันตายเลย มันออกหลายรอบแล้ว
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็ใส่ต้นหอม มันหอมๆสักหน่อย
ใส่ดอก พอแล้ว ไม่ได้ใส่เยอะ
เราก็ช่วยกันเก็บ ช่วยกันทำ
หมูเราจะไหม้
เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนประกอบกันว่ามันมีอะไรมั่ง เฮ้ย ตอนนี้ก็หน้าร้อนนะทุกคนนะ อากาศมันค่อนข้างจะร้อน ขอให้ทุกคนกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่งั้นอาจจะท้องเสียอะไรได้ นี่ ส่วนประกอบของเราก็จะมีพริก นี่กำลังโขลก เราโขลกแล้ว นี่หน่อไม้ดอง นี่หน่อไม้ดองเจ้านี้อ่อนนะทุกคนนะ นี่ก็ใบแมงลัก เราไปดูไก่ แต่ระหว่างที่เรากำลังทำอยู่นี่เราก็กำลังทอดหมูอยู่ นี่ให้เด็กๆ ทอดหมู เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวไก่ นี่ที่เราจะต้องทำในวันนี้ อันนี้หมูรอทอดอีกหนึ่งกระทะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบตรงนี้ก่อน นี่วัตถุดิบที่เรากำลังเตรียม
ต้นหอมกับใบแมงลัก
อากาศหน้าร้อนนี่โอ้โห ถ้าใครกินน้ำเยอะๆนี่ก็ อย่าคิดว่าดีนะทุกคนนะ
ดีไหม
มันไม่ใช่ว่าดีนะ มันอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ง่าย ๆ นะ เราก็ต้องกินพอประมาณ กินของที่ร้อนๆสุกใหม่
เนี่ยกินเลย เอาขึ้นแล้วกินเลย
ใช่ไหมกินในกระทะเลยใช่ไหม
ใช่ จะได้สุกใหม่
เออ นี่ทุกคน ได้สุกใหม่ๆกำลังเหลืองเลย
ๆ นี่เป็นหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยว จะต้องทำน้ำจิ้ม
เอาไว้ให้ลูกสาว ช่วงปิดเทอมลูกเราก็อยู่ครบพร้อม
เด็กๆก็จะคิดเมนูของตัวเอง
แต่ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่เราได้คุยกันนะเขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกปิดเทอมเลย
เปลืองไง
มันเปลือง เขาบอกว่าลูกค้าเขาจะกินขนมไงส่วนมากเดี๋ยวนี้เด็กมันรู้จักเซเว่นเซเว่นกันแล้ว
บ้านเราอยู่บ้านนอกไม่มีเซเว่น
ใช่
อยู่ไกลเซเว่น
บ้านเราอยู่บ้านนอกมันไม่มีเซเว่น
อยู่ห่างเซเว่น
อยู่ห่างเซเว่นมันอยู่ในป่าหน่อย
อยากกินก็ต้องแม่เป็นคนซื้อ
มันก็จะไม่เปลืองเท่าไหร่ เพราะว่าซื้ออาหารเข้ามามีอะไรก็คือกินอันนั้นอะ กิน ข้าวหนักข้าว
ใช่
กินข้าวอย่างเดียว อิ่มแล้วอิ่มเลย
ข้าวทั้งวัน
ขนมเราก็มีซื้อมาให้แต่เด็กมันไม่ค่อยจะอยากแล้ว
กินข้าวทั้งวัน
เออ มันก็กินแค่นั้นแหละนิดๆหน่อยๆ หมูทอดจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวเราต้องหั่น
ไปหั่นดูนี่
มีมะนาวไหมเนี่ย
มะนาวต้องไปเก็บ เก็บที่ต้นเรา เดี๋ยวไปดูเมนูอีกเมนูหนึ่งนี่มันก็หลงเมนูควันหลงจากเมื่อวาน นี่เป็นมะเขือยาวชุบไข่ นี่ควันหลงจากเมื่อวาน เนี่ย ตอนนี้แม่ครัวเขาจะทำน้ำจิ้ม
อ้าว มีใบผักชีใบเลื่อยไหมเนี่ย ลืม
เรื่อย ต้องไปเก็บ ที่แปลงของเราก็มี พอได้กินนิดๆหน่อยๆ แม่กำลังไปเก็บ
อยากได้อะไรก็เดินไปเก็บเอา
เราก็ปลูกไว้นิดๆหน่อยๆ ปลูกเยอะไม่ได้ ที่ทางมันไม่ได้เหมาะสมเรามาก
ปลูกพอได้กิน พอได้ขัดยามขัดสน
เพราะว่า ผักพวกนี้มันก็ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้ว
ใช่
ไว้ใส่น้ำ ใส่ต้มยำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มแจ่วกันนะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว
ใส่น้ำส้มมะขาม
ตามด้วยส้มมะขาม
จริงต้องใช้มะนาวด้วย แต่ว่า
มะนาวเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
ไม่มีมะนาว
แล้วต้นหอมไม่ซอยใส่
นี่
ต้องใบมะกรูดไหม ไม่ใช้
ใช้
แล้วก็ทำการคนคนคน
คนเล คนเล ใส่น้ำปลา
น้ำปลา ไป
อูมามิ
มันก็เป็นส่วนผสมพื้นฐานอยู่แล้วนะทุกคน
ต้องใส่เยอะไหม
ใส่เยอะก็นัวเยอะ ใส่น้อยก็นัวน้อย งั้นเราก็จัดลงหนักเลย
ไม่ใส่ก็ไม่นัวเลย
วันนั้นฟังหมอนะที่เขาทำออกมาใน YouTube อะ เขาบอกว่า มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ ถ้าไม่กินเกินลิมิตของมันจริงๆ อะ
ไม่ หมอยังบอกว่า หมอยังไม่เคยได้ยินเลยว่ากินชูรสแล้วจะผมร่วง
ใครก็บอกว่าผมร่วงผมหล่น
หมอบอกว่าหมอในหลักการแพทย์หมอยังไม่เคยได้ยิน
ใช่ คนก็วิตกกังวลไปว่านั่น โห ไม่งั้นคนอีสานก็หัวโล้นกันหมดแล้วสิ
ใช่
ทุกวันนี้คนอีสานก็ยังผมดกผมดำเหมือนกันหมด
มันเป็นตามกรรมพันธุ์
เออ บางคนเขาก็มีความเชื่อว่าอย่างนั้น ว่าเดี๋ยวผมจะดกผมจะร่วง อ่ะ นี่ทุกคน หน่อไม้เราได้เอามาแช่น้ำ แช่น้ำไว้มันจะไอ้นี่มันเนี่ย แช่ไว้นานเนี่ย มันจะหายเปรี้ยวเปล่า
จะหายเปรี้ยวอะไร หน่อไม้ล้าง ไม่ใช่หน่อไม้แช่น้ำ เพิ่งจะล้างน้ำขึ้นมา
ใส่แล้วเข้าไปนะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ต่อไปก็พริกป่น ป่นเข้าไปแล้ว ทำการคนเล คนเล
มันก็จะเข้มข้น นี่
ใส่หอมใส่ผักเข้าไปก็โอเคแล้ว
ชิมก่อน
เป็นไง
แซ่บว่ะ
แม่เอามะนาวมาแล้ว นี่ มะนาวเต็มกำมือเลย
เก็บมาเยอะแยะเลย
ขโมยข้างบ้านมาป่ะเนี่ย มะนาวเต็มกำมือเลย
ต้นตัวเองจ้า ปลูกไว้เอง ไม่ต้องซื้อเขากิน ประหยัด ช่วงมะนาวแพงๆ เราก็มีมะนาวกิน ไม่ต้องซื้อเขา
ดีนะมะนาวมันออกหน้าแล้งนะของเรานะ สบายเลย ของคนอื่นเขาก็จะออกหน้าฝนกัน ของเรานี่มะนาวออกหน้าแล้ง เออ ดกด้วย เราไม่ต้องไปซื้อเขากินนะ สบายใจ หั่นหมูชิมสักชิ้น
ไม่ได้ เดี๋ยวเขียงเลอะ
ดูหมูสีสันและหน้าตา นี่ มะนาวเรานี่จะบอกให้นะทุกคน น้ำโคตรดีอ่ะ
เห็นลูกเล็กๆ นี่น้ำเยอะนะ
ดู ดู ทุกคน ดูดิ น้ำมันโคตรดีอ่ะ ดูดิ
ลูกเล็ก
นี่มันยังไม่แก่นะเนี่ย ใช่ ยังไม่แก่นะ
ลูกมันยังเล็ก
ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ ลูกใหญ่ด้วย น้ำดีด้วย หั่นผักชีไปเรื่อยใส่ หอมว่ะ พอมะนาวมันไปโดนไอ้เครื่องทุกอย่างแล้วมันหอมตีขึ้นมาเลยเนี่ย หอมขึ้นจมูกเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
หมู
เราก็จะมาถ่ายกิจวัตรประจำวัน สีสันหน้าตา วันนี้เรามีหมูทอดจิ้มแจ่ว มี
แกงอ่อมอะไร เขาเรียกอะไร
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
แกงทางอีสานนะ แต่คนอีสานไม่ทำ
แกงลาวอ่ะ แกงลาวอ่ะ เมียเป็นคนราชบุรี ผัวเป็นคนสกลนคร แต่ว่าเมียเป็นคนแกงให้คนสกลกิน นี่เห็นชิมแล้วก็เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากอยากจังเลย โอ้ย ติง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 เลย เห็นแล้วแจ่ม
มันก็จะเข้มข้น
เห็นแล้วอยาก
อร่อย
อะไร หรือแกงไก่ ตอนนี้เรารอหมู เรารอหมูกันก่อนนะทุกคน
หมูสุกก่อน
หมูสุกก่อน ต่อไปเราก็จะแกง แกงไก่ แกงไก่ หน้าร้อนกินน้ำเยอะๆ แต่อย่าไปเยอะมากเนี่ย ขนาดน้ำนะยังเป็นโทษเลยนะ ใช่ไหม นับภาษาอะไรอ่ะ ทุกอย่างอ่ะ มันก็เป็นโทษหมด เวลาอย่างหน้าร้อนเนี่ย เรากินน้ำเยอะ ท้องเราก็เสีย มันจะทำให้ท้องเราเนี่ย ยังไงเขาเรียกว่ามันเกินลิมิตแล้วนะ เออ อย่างคนกินเหล้ากินเยอะก็เมา กินน้อยก็เป็นยา กินเบียร์วันละขวดเนี่ย เอ้ย วันละแก้วสิ วันละขวดก็เมา
วันละขวดก็เมาละ
เออ กินวันละแก้วก็เป็นยา ก่อนกินข้าว ก่อนนอน โห นอนหลับสบาย
ใช่เหรอ
ยาดงยาดองอย่างเงี้ย ใช่ เราได้วิจัยออกมาแล้ว แต่เรากินไม่ได้ เพราะว่าเรากินแล้วแก้วเดียวเป๊กเดียวไม่พอ
แดกเป็นลัง
ต้องแดกเป็นลัง เป็นโทษอีก กินแล้วก็เมา ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยมันคือโทษ กินเยอะมันก็โทษ น้ำตาลกินเยอะก็อ้วน เป็นเบาหวาน ไม่กินก็ไม่ได้เนี่ย ร่างกายของเรามันต้องมีสมดุลของมันนะทุกคน มันก็เหมือนการครองรักนี่แหละ เหมือนกันกับเรานี่แหละ ใช่ไหม
เป็นโทษเลยทุกวันเนี้ย
เหรอ เป็นใช้คำว่าเป็นโทษเลย นี่เราอยู่กันมากี่ปีแล้ว บอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังดิ
20 ปี
20 ปี โอ้โห เราอยู่กันได้นานเหมือนกันนะ ไม่น่าทนอยู่ได้นานเลย
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทน
เออ
นี่แหละที่เขาบอกสี่ทนได้
เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะทนอยู่กันได้ เขาทนเรานะ ไม่ใช่เราทนเขา
20 ปีแห่งความขื่นขมระทมทุกข์
ต้องขอบคุณเธอคนนี้ เป็นแม่บ้านที่ดี มันจุ๊บทีนึง
อ้วกจะแตก
เออ หวานไม่ได้ หวานไม่ได้ หวานเป็นเลี่ยน
สร้างภาพ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะบอกข้อดีของผู้หญิงคนนี้ให้ฟังนะ ผู้หญิงคนนี้อาจไม่สวยเลิศเลอ พอดูได้ แต่ว่าเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง ปฏิบัติเก่ง คืออยากกินอะไร อยากทำอะไรก็ไม่ขัดไม่ติ ทำให้เรากินได้ทุกอย่าง แต่อันไหนแพงๆ ก็เราก็รู้ฐานะของเราอยู่ กินที่พอมีกิน
ไหนแพงๆ เราก็ร้องกินอยู่ดี
เราก็ร้องกิน แต่เราก็ไม่ได้กินหรอก <laughs> จะเอาน้ำมันมาสาดแล้ว สงสัยพูดไม่เข้าหู
พูดไม่เข้าหู สาดด้วยน้ำมัน
อุ้ย ไม่ไหวนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ถ้าเสียโฉมไปแล้วจะไปหาเมียน้อยที่ไหนเนี่ย นี่ผู้หญิงคนนี้ อึดถึกทน เป็นคุณสมบัติของแรดชนิดหนึ่ง
เฮ้ย เลว เลวมาก
ใช้ว่าอึดถึกทนเลยอ่ะ
ชั่วมาก
ทนอยู่กับผัวมาตั้งนาน วันนี้เราจะมาแกงกันแล้วทุกคน ใส่น้ำบอกบอกบอก ใส่น้ำเข้าไป อย่าใส่เยอะนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเราใส่พริกก่อน
เพราะว่าเราต้องคั่วไก่ให้มันแห้งก่อน
เพราะเราต้องเอาน้ำล้างครก
นี่ นี่ฝีมือแม่ครัว ถ้าผู้ชายคนไหนได้ดูแล้ว เมียของท่านมีลักษณะตามนี้ นิสัยดี ทำกับข้าวเก่ง ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ผมอยากรู้ว่าผู้หญิงเป็นแบบนี้ ผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้นะ มีกี่คนบนโลกนี้
โอ้โห
ผมได้ค้นพบเจอแล้ว มีแล้วหนึ่งคน
ไปขุดเจอละ
ไปขุดเจอตรงจอมปลวก นึกว่านางพญา ที่ไหนได้ แม่งานนี่เอง โอ้ นี่ใส่พริกเข้าไป พริกแดงๆ เลยทุกคน พริกนี่ตำใส่อันนี้ปะ ตะไคร้ปะ
ไม่ได้ใส่
นะ ตะไคร้
เนี่ย พูดถึงตะไคร้แล้วก็ลืม
อ่ะ ลืมตะไคร้
ไคร้อยู่นี่ เราไม่ตำอ่ะ เราไม่ชอบตำ
อ๋อ
ตำแล้วมันเป็น
หั่นเอา
มันกินโดน
ต้องใส่ตะไคร้นะทุกคน มันจะได้ดับคาว
ใช่
ตะไคร้ดับคาว เราก็ใส่ไก่ลงไป
ปุ๊บ มีไข่ด้วย
เอ้า มีไข่ด้วย แสดงว่าไก่ตัวผู้มีไข่เดียว
ใช่ มีสองไข่
สองไข่ เออ สองไข่จริงเว้ย นี่ไง ไข่เล็กไข่ใหญ่
แล้วก็คั่วไก่ก่อน
คั่ว คั่วให้มันสุก เวลาหนูทำมันเหมือนง่ายนะ
ทำไม
พ่อทำทำไมมันช้ามันนานจังวะ
ถูกเก่งไง
ใช่ไหม
ใส่อูมามิหน่อย
ยอด หน่อยเดียวนะ
หน่อยเดียว ไม่ใส่เยอะ
เดี๋ยวผมร่วงนะ เดี๋ยวผมร่วงนะ
ไม่อร่อย อร่อยและแซ่บมากนะเนี่ย
ชอบกินนะทุกคน แต่ว่าท้องไม่ค่อยดีหรอก ใครเป็นโรคกระเพาะกินของหมักของดองไม่ได้หรอก กินแล้วก็จะปวดท้อง แต่เราก็อยากอะ โคตรชอบเลยของแสลงเนี่ยนะ แต่ละคนเนี่ยนะ <laughs>
กินไม่ได้แต่ร้องอยากกิน
ห้ามกินมะม่วงดอง ห้ามกินนู่นนั่นนี่ ไม่อยาก
ปิดไม่ได้
อยากไปซะทุกอย่างเลย ของแสลงเนี่ย ดันอร่อยด้วยนะ เอาหากระรอกกัน กระรอก
กระรอกอะไรอ่ะ
ดักทีเดียวได้กระรอกสองตัวเลย ลูกมันเข้าไปอยู่ในกรง ทีนี้พอเปิดมันก็วิ่งออกมาตัวหนึ่ง
หาเจอไหม
กำลังหาอยู่นะ นี่ ดูสีสันและหน้าตา
ถ้ากล้องมีกลิ่นนะ
โอ้โห
ปิดก่อน
จามดิ ถ้ากล้องมีกลิ่นจามไปดิ
หอมฉุยอะ จะบอกให้ว่าหอมฉุย ครับ
เมื่อวานหนูทำขี้หกใส่รองเท้าแม่
เฮ้ย อะไรวะ เนี่ยท้องเสียทุกคน เมื่อวานนี้กินสารพัดเลย กินถั่วดูดไปกี่อัน สามอัน มันจะเสียได้ไง เมื่อก่อนจะสว่างก็ทั้งอ้วกทั้งถ่ายเลย นี่แหละตัวอย่างทุกคน เวลากินให้กินของที่สุก ไอ้ของที่ครึ่งสุกครึ่งดิบไม่ต้องไปกิน โอ้ ดูหมูเราดิ กองเนินเลยอะ โอ้โห เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนสเต็กเลยนะ สีสันนี่เหมือนสเต็กเลยอะ
แล้วเราต้องหั่น
โอ้ย สภาพอากาศเนี่ย ตอนนี้น่าจะประมาณ 9 โมง
ร้อน
ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ดิฉันร้อนมาก ฉันบอกเลย ฉันเหมือนอาบน้ำอะ
นี่ ไก่ของเราก็กำลังพดเดือด ปุ๊ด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 
ใช่
นี่ฟังเสียง ปุ๊บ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 เลย
ใส่น้ำล้างครก ให้ไก่มันนั่นสักหน่อย
ไก่นี่มันเป็นไก่สามสายนะทุกคนนะ
มันจะเหนียว
มันจะเหนียวแต่ไม่เหนียวมากเท่าไก่โต้งเท่าไก่บ้าน
แล้วก็
มันก็จะไอ้นี่หน่อย
ปิดฝาไว้ อุ้ย ร้อน
มันจะอะไรนะ เขาเรียกว่า มัน
ปิดฝาไว้ให้มันเดือด
เปื่อยเร็ว กว่าจะพูดได้ เนี่ยทำเป็นไอ้อ่างไปได้
ทำเป็นพม่าไปแหละ
เออ นี่หั่นแล้ว หั่นแล้ว หั่นแล้วทุกคน หั่นแล้ว นี่มันอยู่ข้างในนะ สีแสงมันก็จะมืดหน่อย มันก็จะดูสีสันเหมือนออกดำๆนะทุกคนนะ แต่ว่า
แต่ก็ดำ
ของจริงนะมัน ของจริงนะมันน่ากินมากอ่ะหันมาทางนี้ นี่ หันมาทางนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ดู
ย้ายจากทางโน้นมาทางนี้ ย้ายจากทางนี้ไปทางโน้น
เออ
ย้ายกันอยู่นี่
ย้ายกันอย่างนี้ เอาให้ท่านผู้ชมได้ดูไง ท่านผู้ชมจะได้ดู บ้านเราก็จะทำอาหารเช้าทุกเช้า ก็จะกินทั้งวันยันมืดเลย ทำทีเดียว
ใช่
เพราะว่าบ้านเราจะไม่กินแกงถุง เพราะว่าแกงถุงมันไม่ได้มีรสชาติที่ดีเลย บางเจ้าก็เปรี้ยว ต้มยำก็เปรี้ยว บางเจ้าก็หวาน ต้มยำอะไรใส่น้ำตาล งงใจ
ชิ้นเล็กเราไม่หั่น
งงใจมากๆเลย
หั่นแต่ชิ้นใหญ่
นี่
ๆ น้ำมันพรายเราจะหล่น เพราะว่าเราร้อน
ดูดิ ชิ้นใหญ่ๆเลย ทำเองกินเอง นี่ถ้าไปซื้อเขาเนี่ยตามร้านอาหารนี้เนาะ มันตกเกือบ 200 เลยนะ จานเนี้ย
จาน 60-70 ก็น้อยเดียว
ร้านอาหารมันก็น่าทำอยู่หรอกนะ วันนั้นมีคนไปพาไปเลี้ยงนะทุกคนนะ โอ้โห 4,000 5,000 เป็นไปได้ไง ทำกินเองก็อร่อยเหมือนกัน
ทำกินเองมันก็ทำไม่ได้หลายอย่างไง
ทำไม่ได้หลายอย่าง ซื้อมา
ไปกินร้านมันก็เลือกกินได้หลายอย่าง
ดูหมู นี่ ถ้าเป็นแบบย่างนี่ก็สวยเลยนะ ถ้าย่างเราไม่มีเวลา เราก็เลยต้องทอด มันจะไว จะประหยัดเวลาของเราด้วย
ย่างก็ไฟก่อไฟ ไฟจะได้กิน
โอเค ทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย มันอาจจะไม่มีสาระ แต่ถ้าท่านชอบแบบเรียวๆ เพียวๆ อย่างนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ มันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่หรอก
มีสาระดิ เนี่ย ใครไม่รู้จะกินอะไรก็ได้เอาไปทำกินด้วย
อ๋อ ใช่นะ
เราก็ชอบดูคนทำอาหาร เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไร บางทีเราดูเขาเราก็เอามาทำตาม เพราะว่าเราก็คิดเมนูไม่ออกหรอก โห ปีหนึ่งมี 365 วัน จะไปรู้ว่าจะต้องกินอะไรมั่งในแต่ละวัน เนี่ย เราก็ดูเขา เสร็จแล้ว
โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย